สวมใส่ได้แล้ว ถอดเสื้อออกเมื่อกี้ เทื่อก็หนาวเทื่อก็ร้อนพี่น้องเอ้ยในเฮือนก็ได้ อัน ฉันใหญ่ลงไปชัด รถ หลังจากเพิ่นเซ็นเช็คแล้วแม่น้อยอาบน้ำแล้วเพิ่นเลย เอาจดหมายว่าซั่น แม่น้อยว่าแม่นหยังล่ะจดหมายแม่ตาหมออีกแล้วว่าซั่น ตรวจข่อยอีกติว่าซั่น บ่ทันได้เบิ่งดอกตรวจข่อยอีกติบ่ บัตรฟรีว่าซั่น แม่น้อยจ่ายอันแม่น้อยจ่ายค่าหมอ ค่าหมอค่ายา หลายเนาะในครบรอบปีหนึ่งน่ะ เขาก็เลยให้อัน บัตรฟรีแม่น้อยมาค่ะ อันนี้ฟรีเพราะหยังฟรีเพราะหนึ่งเฮาจ่ายค่ายาค่าพบหมอมันเกินกำหนดในแต่ละรอบปีเนาะหลังจากที่เฮาเขาหักส่วนลดออกหมดแล้วมันยังเกินมันยังเกินกำหนดอยู่เขาก็เลย ให้เฮาพบหมอฟรีเพราะว่าตอนนี้พบหมอเทื่อละสองร้อยเนาะ เวลาพบหมอแต่ละเทื่อนี่ต้องจ่ายสองร้อยค่ะ แต่ก่อนมันสิร้อยหนึ่งแต่ร้อยหนึ่งก็โดนแล้วแต่แม่น้อยมาอยู่ใหม่ๆตอนนี้มันขึ้นสองร้อย บาดนี้อัน เขาเลยให้แม่น้อยว่าฟรีก็คือเวลาไปพบหมอบ่ว่าสิเป็นหมอฟันหมออิหยังก็สร้างในประเทศสวีเดนนี่บ่ว่าสิหม้องใดเนาะ อันเริ่มแต่เอาก็เป็นบ้าไปใส่กระเป๋าก่อนก็ลืม ห่วงแล้วเดี๋ยวก่อน ได้ฟรี หกเดือนเกือบเกือบเจ็ดเดือนค่ะเพราะว่าจังไดมันก็ได้เสียอยู่แล้วอาทิตย์ละเทื่ออยู่แล้วนะค่าหมอนะมันก็โอเค เขาเริ่มให้เฮาตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมีนาเนาะ เฮาสิไปหมดวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบมันอิหยังล่ะ สิบมันก็ตุลาบ่ถึงหกเดือนไรจังไดจะเป็นหกเดือนน้อยบ้าบ่สามเดือนบ่เดี๋ยว <laughs> มีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา มันเบิดวันที่ยี่สิบหกตุลา อ๋อก็เกือบเจ็ดเดือนก็แม่นแหละ มีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา นี่ มีนาก็บ่นับติมีนามันเริ่มวันที่หนึ่งเราก็ต้องนับเป็นเอาก็แม่นแล้วเนาะวันที่หนึ่งมีนาเราก็ต้องนับมีนานำเนาะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาแปดเดือน เกือบแปดเดือนแหละขาดสี่มื้อก็แปดเดือน แม่น้อยก็สิได้ภายในแปดเดือน ตั้งแต่วันนี้ไปเนาะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปแม่น้อยก็สิบ่ได้เสียค่าหมอก็สิประหยัดลงมาอีกค่ะ ก็สิได้เซฟค่าหมอลดหน่อยถอยลงไป เวลาแม่น้อยไปพบหมอแต่ละครั้งก็สองร้อยแต่ละครั้งก็สองร้อยนะคะ ก็ลดน้อยถอยลงไปแล้ว ส่วนผมก็ว่าสิอดใจไว้สิบ่ไปตัด สิบ่เฮ็ดหยังกับมันช่วงนี้สิอดใจไว้ซะก่อน หาได้เป็นหัวหุ่นให้ลูก สิได้เป็นหัวหุ่นให้ลูกบ่สิอดทนไว้ ตอนนี้ในส่วนของลูกก็เรียนจบทุกคอร์สที่แม่ให้เรียนแล้วเนาะ เรียนจบทุกคอร์สที่แม่ให้เรียนแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ต่อไปก็เป็นการฝึกงาน ฝึกงาน ฝึกฝีมือ หาประสบการณ์ หากลุ่ม หาเพื่อนร่วมอาชีพ หาลู่ทางและแนวทาง คือจั่งเฮาซื้อนาให้ลูกหั้นแหละค่ะ ซื้ออาชีพให้ลูกเนาะ อันนี้อิหยังวะ หลาย เดี๋ยวก่อนพี่น้อง มันในกระเป๋าเงินนี่ข้อยแบก โอ้ อันนี้ใบ ใบเก่า ใบอันที่ว่าข้อยแพ้ยา ข้อยบ่เก็บดอก ทิ้งซะ เฮาก็จะ เฮาให้อาชีพลูกก็ส่ำเฮาซื้อนาให้ลูกเนาะ บางคนก็ให้เป็นที่ไร่ที่นา ลูกมีความสามารถในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตร ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งอาชีพของเขา แต่ลูกแม่ใหญ่น้อยมันบ่มีอิหยัง มันก็เหมือนแม่นี่ล่ะ แม่ก็เลยว่า เมื่อลูกบ่มีอาชีพแล้วก็เรียนก็บ่ได้จบสูงเนาะ ด้วยชีวิตมันบ่สมประกอบก็บ่ได้ไปโทษชีวิตค่ะ ตราบใด ตราบใดที่เฮายังบ่สิ้นลมหายใจ ตราบใดที่ยังมีเหื่อมีแฮงในการดิ้นรนขอแค่ว่าให้มีเหื่อมีแฮง มีพลังลุกขึ้นสู้ บ่ว่ามันสิลุกขึ้นมาช้าหรือ หรือ หรือคำว่าช้ามันไม่มีหรอก คำว่าสายมันก็ไม่มีหรอก เพียงแต่ว่าโอกาส เวลา จังหวะชีวิต เฮาก็ต้องมองจั่งซั้น บ่ซั้นจิตใจเฮาก็สิตกต่ำลงไป เฮาก็สิบ่มีพลังลุกขึ้นมาเฮ็ดอิหยังเลยเนาะ มาช้าดีกว่าไม่มา มีโอกาสผ่านเข้ามาดีกว่าไม่มี ถึงมันจะช้าหรือสายก็ยังดีกว่าไม่ผ่านเข้ามา แม่นบ่ล่ะ ทุกชีวิตทุกอย่างแหละ แม้ขนาดแม่เองก็กว่าสิอิหยังต่ออิหยังผ่านชีวิตมามากมายโชกโชนปานนี้ก็กว่าสิได้อิหยังมาเนาะ เมื่อซื้อที่ไร่ที่นาให้ลูกเป็นพื้นฐานอาชีพ ให้ติดมือติดสมองแล้ว ต่อไปก็ซื้อเครื่องมือ สมมุติว่าเราซื้อทุ่งนาให้ลูกแล้ว มีแต่นาล้าๆบ่มีจอบบ่มีเสียม ลูกก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ล่ะ เอา เราก็ต้องซื้อจอบซื้อเสียมให้ลูก แล้วก็สอนมันบัดนี้ หาทางมัน หาผู้ที่มีความรู้ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เป็นผู้แนะนำแนวทาง เฮ็ดจั่งใด เริ่มต้นสิพลิกผืนดินนั่นขึ้นมา ให้มันก็ออกดอกออกผล ให้มันเป็น เอ่อ โตที่จะเลี้ยงชีพต่อไปในอนาคต บ่ต้องรวย บ่ต้องดีเด่นเกินไป เอาแค่เลี้ยงชีวิตตัวเองให้รอด ใช้ชีวิตในสังคมได้ โดยไม่เป็นภาระของสังคม แม่น้อยก็ว่าเพียงพอแล้ว ดูแลอ้ายได้ นั่นคือจุดที่แม่น้อยต้องการ ถ้าวันหนึ่งไม่มีแม่แล้ว อย่างน้อยๆสองพี่น้องก็ยังดูแลเลี้ยงดูกันได้ ถึงมันจะช้าดีกว่าไม่มีโอกาสก้าวเข้ามา ถึงมันจะช้าดีกว่าไม่เริ่ม ความพร้อมและทุกสิ่งทุกอย่างคนเฮา มันบ่ได้มีมาแบบ ปุ๊บปั๊บ บางทีคนเฮากว่าสิเริ่มโตตั้งโตหรือเริ่มมีอิหยังได้ก็กลางชีวิตคือแม่น้อยแล้วบ่ต้องว่าบางคนดอกโตแม่น้อยเองก็ก้าวเข้าเกือบกลางชีวิตจั่งตั้งหลักตั้งหลักได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเติบหนึ่งก็สิผ่านผ่าน้ำผ่าทะเลอิหยังมาเนาะและตอนนี้ก็กำลังซื้อซื้อจอบซื้อเสียมแล้วก็หาผู้แนะนำแนวทางในการเฮ็ดนาที่แม่น้อยซื้อไว้ให้นะคะตอนนี้ก็ในในขั้นตอนนี้ก็คือมื้อนี้ย้ายเข้าห้องใหม่ค่ะย้ายเข้าห้องใหม่ก็ต้องซื้อของหลายอย่างที่แรกว่าเอาเสื้อผ้ากับกระเป๋าไปก็พอว่าซั่นเด้แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกถ้าเราจะใช้ชีวิตเราจะใช้ชีวิตในทุกๆวันในสถานที่เดิมๆซึ่งเราจะต้องกินอยู่นอนจังซี้เฮาสิเอาแต่กระเป๋าเสื้อผ้าไปไว้เดียวมันก็บ่แม่นเริ่มต้นที่หาห้องให้ห้องก็ได้แล้วห้องก็มีห้องน้ำมีแอร์ทีวีบ่มีตู้เย็นบ่มีเนาะมีเตียงมีเบสิกก็แหละเนาะในในก็มีเตียงมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเคาน์เตอร์ให้ก็มีแอร์มีพัดลมเนาะและระเบียงบ้านก็จะมีอ่างล้างจานน้อยๆอันนึงแต่ว่าระเบียงก็สิยาวแน่ดีกว่าห้องเก่าที่เคยเช่าอยู่ในลาดพร้าวค่ะอันนี้ก็คือระเบียงบ้านมันจะกว้างอยู่แต่ว่ามันหักแคบแคบอยู่มันหักยาวจังซี้นะบ่แม่นเขาเอิ้นกว้างบ่บ่บ่กว้างมันแคบอยู่แต่ว่ามันหักยาวมื้อนี้ก็เดินทางไปถึงสถานที่ประมาณตีห้ากว่าๆมั้งของของวันจันทร์เนาะของวันจันทร์เมืองไทยบัดนี้อั่นพักผ่อนเสร็จแล้วก็เอากระเป๋าไปเข้าห้องแล้วแม่ก็ให้ไปซื้ออุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องพอเฮาอยู่เฮาก็ต้องทำความสะอาดปัดกวาดขัดถูนู่นนี่นั่นอันไหนที่ไม่มีมันก็ต้องซื้อใช่ไหมของที่จะต้องใช้ในห้องซึ่งแม่เลยว่าซื้อโลดจั่งใดมันก็ต้องได้ใช้ของพวกนี้มันได้ใช้ในชีวิตประจำวันก็เลยให้เพิ่นไปซื้อของพวกหม้อพวกหม้อแหกบ่ได้ซื้อดอกเพราะว่าบางส่วนกระทะกับเตาไฟฟ้าน้อยได้เอาไปอยู่เอาไปจากบ้านนำไม่บางส่วนแล้วก็ถ้วยจานบางส่วน สองสาม ชิ้นบัดนี้แม่ก็เลยว่าซื้อเพิ่มไว้ก็ได้เพื่อหมู่ร่วมเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมร้านแวะขึ้นมากินข้าวมานอนเล่นอิหยังจั่งซี้มันก็ต้องมีไว้แน่แหละลูกก็เลยให้ซื้ออย่างละสองใบสองใบมื้อนี้ถ้วยน้ำจงน้ำจิ้มซื้อเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ซื้อแก้วแล้วก็ซื้อพวกน้ำยงน้ำยาพวกของใช้ในขัดห้องน้ำอิหยังต่างๆล่ะค่ะอันไหนน้องห้องน้ำบ่มีแม่ก็ให้ซื้อใส่เพราะว่าต้องเข้าใจว่าห้องเช่าเนาะห้องเช่ามันก็คือห้องเช่ามันไม่ได้มีอะไรแล้วเราไปนี่เฮาไปอยู่ใหม่เฮาก็ต้องซื้อใหม่แล้วบัดนี้แม่ก็เลยอั่นไปซื้อมารอบแรกกัน ซื้อมาแล้วตอนเช้ารอบนึงบาดนี้แม่ก็เลยว่า บาดเพิ่นเลยว่าอยู่ร้านนั่นน่ะมันบ่มีอั่นพวกตะกร้าพวกคุ แม่ก็เลยว่าอยู่หม้องใดมีเลยร้านไปแม่เลยร้านไปสองห้องมันก็มีอั่นร้านขายสิบเก้าบาทก็เลยว่าซั่นก็ไปร้านสิบเก้าบาท ทางเอื้อยเลยว่าอย่าฟ้าวไปมึงจะรีบไปไหนหนูไม่ได้รีบ หนูไปดูของมาใช้ในห้องน้ำว่าซั่นได้ทีแรกรอบสองน่ะก็ไปกวนมาอีกหอบนึง บาดนี้ บอกกับเอื้อยเพิ่นว่าอั่นพี่หนูจะไปหาดูหมอนโลตัสมันไกลไหม เขาเลยว่าให้นั่งแท็กซี่หรือหยังนี่เลยไปเพิ่นก็เลยไปไปโลตัสว่าสิเอาแต่หมอน ผ้าห่มนั่นบ่ได้เอาที่เพราะว่าอันเอื้อยหาให้แล้ว หมอนเพิ่นได้อยากซื้อเพิ่นอยากได้หมอนข้างแม่ก็เลยว่าเอาคันซื้อหมอนให้ซื้อสองใบได้ลูกบ่ให้ซื้อใบเดียวได้ แต่ว่าหมอนข้างเอาข้างเดียวก็ได้แต่ว่าหมอนนอนให้เป็นสองใบได้ลูกก็เลยได้เปิดกล้องมื้อนี้เปิดกล้องอยู่มือจนพ่อใหญ่ว่าเว้าอีหยังเบิดมือแต่ว่าข้อยเว้ากับลูกข้อยจัดการกับลูกอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้บาดนี้ ก็เลยได้หมอนสองใบ แล้วก็อัน หมอนข้างอันนึงแม่เลยว่า อันเพิ่นเลยว่าแม่พี่เขาให้มาผ้าห่มมันอย่างหนาเลยนะเอาหามันร้อนเด้บาดนี้มึงก็ซื้อผ้าห่มบางไปอันนึงก็เลยซื้ออันสองร้อยเก้าสิบเก้าผ้าห่มบางอีกผืนนึงเนาะ เอามาไว้แบบเพื่อมันร้อนเฮาก็ใส่สลับ บาดนี้ก็ แม่ก็เลยว่า เตารีดไม่ได้เอามาจากบ้านใช่ไหมไม่ต้องเอามานะของอันไหนที่อยู่บ้านเวลาเฮากลับเวลาเฮากลับไปคอนโดของเฮาเฮาก็ ไปอยู่มื้อสองมื้อล้างไปทำความสะอาดห้องหรือจั่งใดจั่งซี้เฮาก็ได้ใช้ของเฮาอยู่หั้นอันนั้นของที่ใช้อยู่บ้านก็บ่ได้ขนมาหลายขนแต่กระทะไฟฟ้ากับกระทะใบ ใบนึงแล้วก็กระจ้องกระแจ้งทับพอกทับพี่นิดๆหน่อยๆแม่ก็เลยอั่น แม่เลยเพิ่นเพิ่นอยู่แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าแม่เลยว่าเอ้าแม่เห็นหม้อเล็กนะลูกหม้อหม้อหุงข้าวสามร้อยอันสามร้อยเก้าสิบเก้ามันสิมีซึ่งหนึ่งแม่เลยว่าซื้อไปใบหนึ่งหม้ออีนาคนะกินไม่กินก็ช่างมันลูกซื้อไปไว้ หุงไม่หุงมันก็เอาไปไว้เผื่อเราหิววันไหนเราไม่ได้ไปทำงานล่ะ วันไหนเราไม่ได้ไปทำงานที่ร้าน ถ้าเฮาวันหยุดหรือว่าเฮาอยากพักผ่อนจังซี่ เฮาก็หุงกินเองแล้วก็เซเว่นอยู่ข้างๆเฮาไปซื้อนะอันนี้มาเฮ็ดกินลูกก็เลยว่าจังซี่ก็เลยให้ลูกเอาลูกบ่อยากเอาแม่เลยว่าเอา แล้วก็ซื้อเตารีดให้ใหม่แล้วก็ซื้อที่ เอ่อ เอ่ออิหยัง เอ่อเตารีด ซื้อซั้นซื้อตู้ ซื้อตู้หัวเตียงแล้วก็ซื้อซั้น มื้ออื่นก็สิประกอบปากปิ้นพู้นล่ะ แล้วก็ซื้อตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นนี่ บ่เอาแล้วตู้น้อยกระจอกกระแจะคือตอนที่ว่าอยู่ลาดพร้าวบ่เอาแม่ก็ซื้อใหญ่ไปเลยสองประตูใหญ่ๆไปเลย ของซัมซุงมีพรีเซสเซอร์อิหยังของมันนี่แหละมันว่าอันเนี้ยดีแม่ เออกูบ่รู้แต่กู คืออีแม่นี่บ่รู้ดอกแต่อีแม่นี่อยากได้แบบ ให้มันซื้อแล้วจบเพราะเป็นหยังคือซื้อตู้ใหญ่ประสบการณ์มันมีตอนที่ลูกอยู่ลาดพร้าวนั่นซื้อให้ลูกตู้น้อย ใส่น้ำแหน่ใส่อาหารที่เฮาซื้อมาไว้กินกับอาหารที่เฮากินบ่หมดเฮาใส่ตู้เย็นไว้ใส่กล่องเข้าตู้เย็น บ่มีหม้องหันใจ ตู้น้อยน่ะ ตู้ก็บ่น้อยดอกก็ จำพี่น้องเคยเห็นในคลิปเนาะผู้ใดถ้าเบิ่งติดตามแม่น้อยตอนที่อยู่ลาดพร้าวมันเป็นแบบนั้นแม่เลยว่าบ่บ่ เอาตัวนี้จากหมื่นกว่าบาทจากหมื่นกว่าบาทโลตัสลดเหลืออยู่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ที่แรกสิเอาอีกรุ่นนึงที่นี่มันบ่มีของมันมีแต่ตู้โชว์แม่น้อยเลยบ่เอาก็เลยมาเอาอีกรุ่นนึงประเดี๋ยวโลตัสเขาสิเอาไปส่ง เพิ่นก็ขนแต่ตู้ตู้ที่สิเอาไปใส่พวก หม้อกระทะ ช้อนถ้วยจานหยังซี้ล่ะ ขนตู้นั้นไปแล้วก็ตู้หัวเตียงแล้วก็แม่ให้ซื้ออัน ชั้นสามชั้น เอาไปไว้หลังบ้านหม้องอ่างล้างจานเวลาเฮาคว่ำจานใส่นั่นใส่นี่ เพราะจั่งใดเฮาก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในห้องของเฮา อยู่แล้วบางส่วนถึงกลางเว็นเฮาสิอยู่หม้องเฮ็ดงานแต่ว่า กลางคืนยามเช้าหรือวันหยุด เฮาก็ต้องอยากมีอิหยังของเฮาส่วนตัวเผื่อเฮานึกอยากสิมานั่งซื้อแต่สำเร็จลางเทื่อเฮาซื้ออิหยังมาไว้เฮาอยากอุ่นแม่เลยว่าเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว เบิ่ง แม่อาจสิเบิ่งไมโครเวฟให้อีกจักอัน บ่ต้องเอาจากกรุงเทพไป ถึงกรุงเทพมันมีก็เอาไว้กรุงเทพเวลาเฮามาเฮาก็ได้อุ่นกิน บ่แม่นว่ามีหยังก็สิหอบไปหมดเวลาเฮากลับมาเวลาเฮา ไปอยู่บ้านเฮาเฮาก็บ่ได้ใช้แต่ว่าก็เบิ่งก่อนค่ะก็ยังยังระวังบ่ซั้นก็แม่ไปแม่อาจสิหอบขึ้นไปให้ เป็นตู้เป็นไมโครเวฟกับหม้ออบ อาจสิหอบใส่รถทัวร์นั่นแหละไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนเพราะว่า แม่ไปแม่ไปเมืองไทยลูกก็ต้องกลับมากรุงเทพก่อนเพราะว่าลูกเป็นเจ้าบ้านเพราะว่าอพาร์ตเมนต์นั้นแม่น้อยโอนให้ลูกแม่นบ่ล่ะบัดนี้แม่น้อยสิย้ายทะเบียนบ้านแม่น้อยก็ต้องให้บีบีมันมาอยู่แล้วล่ะเอาแม่น้อยย้ายเข้าทะเบียนบ้านแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนใหม่แม่นบ่ล่ะมันก็สิต้องขึ้นมากรุงเทพก่อน แล้วก็อาจสิขึ้นไปพร้อมลูกขึ้นไปเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซา ไปหาอีต้นนู่นนี่นั่น นั่นก็ลูกเต้าแม่นบ่ล่ะลูกไปอยู่เราก็ต้องไปหาเขาไป นู่นนี่นั่น แล้วก็ฝากฝังลูกไว้อยู่ดอกฝากอีต้นว่ามึงอยากฆ่ามันก็ฆ่าเด้อมึงอยากเขกหัวมันก็เขกมึงอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อีต้นก็ว่าเดี๋ยวรอช่างมา modify เอาหยังล่ะสั่นลอยนั่นให้เป็นร้านเฮ็ดเล็บ เดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็ เฮ็ดงานแบบเรียนรู้การเฮ็ดผมไปนำค่ะต้นก็สิประสิประสาทวิชาให้นำนะคะ แล้วก็ค่อย สั่นสั่นลอยเฮ็ดเสร็จก็จั่งค่อยๆขึ้นไปเฮ็ดเล็บค่ะช่วงที่ยังบ่ได้เฮ็ดเล็บก็คือ ถ้าวันไหนมีลูกค้าก็ทำเล็บถ้าวันไหนไม่มีก็ทำผมให้ได้ก็ทำผมได้ด้วยจังซี้เนาะช่วงนี้ก็ซื้อหัวหุ่นให้แล้วนะคะแล้วเลยถามอีต้นว่ามื้อนี้ถามต้นว่าต้นแล้วแม่จะต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกไหมไม่ต้องแล้วแม่พอหัวหุ่นซื้อไว้แล้วกรรกงกรรไกรไดเดยอะไรมีหมดแล้ว แล้วก็ รอ modify ข้างบนจะได้ทำร้านเล็บ มันก็จะได้แล้วคนอยู่ในร้านน่ะก็มีคนเฮ็ดเล็บเป็นนำจั่งซี้น่ะมันก็จะได้เออก็เริ่มมีประสบการณ์อิหยังแม่ก็เลยว่าแล้วแต่ต้น แม่ยกให้ต้นแล้ว แม่แม่แม่ยกให้ต้นแล้วสิ สิเขกหัวสิตีกระบาลหยังก็สุดแท้แต่ ผู้หนึ่งเป็นเอื้อยผู้หนึ่งเป็นน้องเพิ่นเอิ้นกัน พี่สาวไม่มีกุ๊กกูใช่ไหมห้อง <laughs> เป็นญาติผี แม่ได้ว่าเออไปเบิ่งกันเดี๋ยวแม่สิไปอยู่เมืองไทยเดี๋ยวแม่จัดการที่ที่เอาจริงๆที่ยังบ่ได้ไปเมืองไทยเพราะหนึ่ง ทางนี้เรื่องหมอแม่น้อยใกล้จะสำเร็จแล้วบัดที่นี่มันก็อยู่ระหว่างที่ว่าแม่น้อยต้องเอาเงินเนี่ย เอาเงินเนี่ย ไปปูเส้นทางให้ลูกนำค่ะเพราะว่าแม่น้อยจะได้ซื้ออุปกรณ์เฮ็ดเล็บนะคะที่จะเปิดร้านได้บัดทีนี้บ่แม่นว่าอุปกรณ์เฮ็ดเล็บในการเรียนรู้ได้บัดนี้มันก็จะใช้เงินหลายแม่น้อยตีไว้แสนหนึ่งเบ็ดเสร็จนี่มันสิพอบ่ เพราะว่านี่กลับไป สามหมื่นล่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องจ่ายค่าเช่าหอ แล้วก็เราต้องจ่ายค่าล่วงหน้าเนาะเอาจ่ายเขาเอิ้นหยังจ่ายค่ามัดจำเนาะ แล้วก็ซื้อของนู่นนี่นั่นใส่ห้องให้ลูกนำเด้ ยังยังบ่ทันได้เข้าที่ แม่น้อยก็เลยอยากให้ทุกอย่างมันเข้าที่เพราะลูกก็ ไปก็ส่ำกำลังสิไปพลิก พลิกขี้ดินเนาะกำลังสิพลิกพื้นขี้หน้าที่หน้าน่ะขึ้นมาจั่งซี้นะมันก็ต้องมีอุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วของพวกนี้ถ้าเราซื้อแล้วนี่มันก็เป็นของเราค่ะ มันเป็นของเราแล้วมันก็เป็นอาชีพที่เราสิต้องเฮ็ดต่อไป เพราะต้นก็อยากให้มันไปเรียนรู้และรับต่อจากเขาอันนี้คืออนาคตที่วางไว้เด้ ที่คุยกับต้นแต่ที่นี่ มันอยู่ที่คนของเรา ว่าคนของเรามันสิไปได้แค่ใดถ้าไปได้สุดทางก็ถือว่าวาสนามันถ้าไปได้บ่สุดทางก็ถือว่าวาสนามันไปแค่นั้นค่ะ เฮาบ่สามารถคาดเดาอนาคตข้างหน้าได้ สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้คือทำวันนี้ทำวันนี้ก่อนทำไปก่อนข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ขอให้เราได้ทำ หั้นนะ ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยว รอเบิ่งก่อนว่า อุปกรณ์เฮ็ดเล็บนี่ งบอยู่ เจ็ดแปดหมื่นสิพอบ่ ต้องรอเบิ่งก่อนที่จะเปิดร้านเล็บ นะคะก็ต้อง ค่อยๆเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นไปยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางมันต้องจัดห้องจัดหยังของให้มันเข้าที่เข้าทางจัก สองสาม มื้อ แล้วก็สิได้เริ่มคุยกันว่าระหว่างต้นกับสร้างกับ ลูกเฮาเนี่ย ซื้ออิหยังเข้าร้านหรือสิรอให้ต้นเฮ็ดร้านเสร็จก่อนหรือว่าซื้ออุปกรณ์มาก่อนบางส่วน ฝึกไปนำจั่งซี้นะให้ทุกคนก็ได้ฝึกนำกันทั้งร้านนั่นแหละ มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ที่ผู้ใดแต่ละแต่ละคนแต่ละคนได้มาจากการเรียนรู้จาก แต่ละแต่ละสมองสมองบ่ล่ะมันก็สิได้มาเป็น เอ่อเขาเอิ้นหยังประสบการณ์เพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่แม่เฮ็ดให้ แม่ปูพื้นฐานแม่ให้แม่อยากแม่น้อยอยากให้แบบว่าลูกเข้าที่แล้วโอเค ลูกไปอยู่แล้วเขาล็อกแล้วจัก สองสาม เดือนนะคะสัก สองสาม เดือนแล้วก็เออ เร่งงบแล้วว่าอะพอแล้วอุปกรณ์หยังพอแล้วล่ะแม่น้อยไปถ้าแม่น้อยจะเที่ยวจะหยังก็สิบ่ได้ ไม่ได้อัตคัดมากมายแล้วก็บ่ไปแตะกับเงินที่เก็บไว้เวลาเจ้าของสิตายจั่งซี้นะมันสิบ่ไปแตะกับเงินที่เราเก็บไว้ในส่วนหนึ่งที่เราไว้กันตาย ถึงเราไม่มีเงินมากแต่เราก็อยากไปเฮาอยากไปเห็นเฮาอยากไปเห็นกับหูกับตาเฮาก็สิได้เบิดห่วงทั้งลูกทั้งสองคนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าคนหนึ่งยืนได้ย่างได้แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็สิได้มีก็สิคนที่ย่างได้แล้วก็สิได้เหลียวหลังแนมแนมลบมาแล้วก็มาดูแลคนที่อยู่ข้างหลัง ถ้าถ้ามีอยู่สองคนแต่ว่าสองคนยังไปไสบ่ได้เลยนี่มันก็ดูแลไผบ่ได้ต่างคนก็ยังต่างดูแลกันบ่ได้จังซี้นะเฮาเฮาบ่รู้ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดแม่น้อยก็ยังบ่รู้ว่าอนาคตแม่น้อยสิเป็นจั่งใดเพราะแม่น้อยก็ป่วยพ่อใหญ่ก็ป่วย อืมแล้วก็สวัสดิการเราก็บ่รู้ว่าข้างหน้ามันสิเป็นจั่งใดในตอนนี้ ถ้าเราบ่ตัดสินใจเฮ็ดอิหยังลงไป ถ้าเกิดเงินที่เราเซฟไว้นี่ ในส่วนนั้นส่วนนี้ มัน มันมีเหตุที่ต้องใช้ไปโดยที่บ่ได้ประโยชน์ มันก็จะ จะหมดเปล่าไปจั่งซี้นะ แล้วก็สิมานั่งเสียดายว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดอันนี้ไว้ให้ลูกก่อนจั่งซี้น่ะบ่อยากมานั่งเสียดาย เออถ้าว่ามันหมดไปแล้ว อย่างน้อยเราก็ยังคิดว่า เออเราได้ทำแล้วเราได้ดูแลแล้วจั่งซี้มันก็ยังว่า มันโอเคแม่นบ่ล่ะพี่น้อง นี่แหละในสิ่งที่แม่น้อยคิดอยู่ คือไม่ได้รีบร้อนเรื่องไปเมืองไทย อยากให้ทุกอย่างลงล็อกให้เรียบร้อย พี่สาวก็บอกอยู่ มึงเคลียร์ทุกอย่างให้ล็อกลงล็อกให้เรียบร้อยแล้วมึงสิได้มาพักผ่อนแบบสบายใจ เรื่องกินเรื่องอยู่บ่ต้องซีเรียสอยู่นำเอื้อยมึงบ่ได้เสียเงินดอก ก็แม่นอยู่นำเอื้อยบ่ได้เสียเงิน แต่ว่าจั่งใดก็อยากเฮ็ดกับลูกกับเต้าในหลายๆอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนจั่งซี้เนาะ ไปมันก็สิบ่ได้ห่วงหน้าห่วงหลังแล้วก็เราก็สิบ่ได้ห่วงทางนี้เราก็บ่ได้ห่วงเรื่องรักษา การรักษาพยาบาลเรานำจั่งซี้นะและอีกอย่างหนึ่งน่าจะทันค่ะ กับการตัดติ่งเนื้อเพราะว่าเดือนหน้าแม่น้อยไปพบหมอแม่น้อยก็สิคุยว่าเอาคิวฉันจองให้ยังมันฮอดคิวฉันหรือยังหรืออีกโดนอยู่จั่งซี้เราก็จะ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วเรื่องเรื่องเรื่องต่อสัญญาก็รอจดหมายมาจากกรมแรงงานเพราะว่ากรมแรงงานก็ส่งอีเมลมาหาแม่น้อยแล้ว ว่าเขาสิส่งจดหมายมาหาแม่น้อย เรื่องต่อสัญญานะคะ ตอนนี้มันค่อยๆแบบค่อยๆบางลงบางลงแน่แล้ว หลายๆอย่างนะคะ ให้กำลังใจแม่ที่พยายามสู้เพื่อลูกบ่มีผู้ใดบ่หาเพื่อลูก ทุกคนหาเพื่อลูกนั่นแหละ เพียงแต่ว่าโอกาส <coughs> มันสิค่อยๆมาดอก แต่ก่อนแม่น้อยก็บ่มีโอกาสดอกค่ะ กว่าแม่น้อยสิมาได้จุดนี้ก็บ่แม่นจุดที่สูงสุด แต่เป็นจุดหนึ่งที่แม่คนหนึ่งอย่างพวกเราน่ะมีปัญญาให้เนาะ สู้ๆเป็นกำลังใจซุคนนะคะ เดี๋ยวความคืบหน้าต่างๆ เดี๋ยวเรื่องห้องเรื่องหยังให้จัดลงโตก่อนอาจจะให้เบิ่งในบางส่วน เออแม่น้อยลืมบอกว่าบีบีอยู่กลางเมืองเลยค่ะ อยู่กลางเมืองเลย แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกวานพะเยานะคะ เดินไปชมแม่น้ำได้สบายๆนะคะ เดินออกกำลังกายแล้วก็เดินกลับมาบ่ไกลค่ะ แต่ค่าเช่าก็บ่แพง สองพันหกร้อย นะคะ แต่ยังบ่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟ แต่ถ้าแม่นถ้าแม่นรวมก็ สามพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทก็น่าจะถ้ามีงานเฮ็ดแล้วก็น่าจะ ดูแลตัวเองได้ ส่วนในคอนโดของกรุงเทพนี่ก็จ่ายแค่ค่าส่วนกลางบ่ถึงห้าร้อยแล้วก็มีค่าไฟเฮาเสียบปลั๊กไฟตู้หยกตู้เย็นไว้ ตีไว้พันหนึ่งโซโซเพราะว่าอืมอินเทอร์เน็ตแม่น้อยก็ให้ปิดไปแล้วนะคะส่วนในส่วนของอินเทอร์เน็ตก็บ่มีในส่วนเคเบิลก็บ่มี ก็สิมีแต่ค่าไฟกับค่าส่วนกลางซึ่งบ่แพงเนาะ ก็ นี่คือ ข่าวข่าวคืบหน้าเดี๋ยวแม่น้อยจะ นำมาบอกเล่าอีกเทื่อนึงนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ